14,300 กว่าคนแล้วน็อตทำไมเยอะเลยวะ FC อาจารย์น็อตไหมเนี่ย
โอเคพี่ สวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ดีครับ สวัสดีครับ ดีอยู่ครับพี่ ดีอยู่ครับพี่
ไม่ได้เจอกันนานเลย
โรงพยาบาลสนามมีด้วยกันหลักๆเลยนะฮะ สองส่วนก่อนเอาผมเอาง่ายๆเลยมีสองส่วนถ้าคุยกันง่าย ๆ เลยคือ ระบบสาธารณสุข กับตัวอาคารที่ให้ผู้ป่วยพัก นะครับ
เยื่อบุทางเดินหายใจพอมันเข้ามาปุ๊บ ร่างกายผมมีภูมิต้านทานปุ๊บมันจะจัดการกับ
ไม่ดีแล้วพี่มันแย่เหมือนกันครับ รอบนี้มาโอ้ตอนแรกมีคนมากินอยู่พี่ แต่ตอนนี้เช็คจะเงียบแล้วพี่
อาหารพวกอาหารกล่องอ่ะ อาหารคลีนอาหารคลีนใช่ เพราะว่า พวกอาหารคลีนจะเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรอะอาหารที่มัน แคลต่ำแล้วก็มันมีประโยชน์กับ พวกผู้ป่วยมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าใครติดตามผมจะรู้ว่าผมเป็นเร็วแล้วผมหายเร็วมากผมเคลมแบบแป๊บเดียว ภายใน 3 เดือนมะเร็งผมหายไปแล้วครับ เกลี้ยง
กรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในเกรดไหน แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรที่จะ รองรับการใช้งานของบุคคลนั้นมากกว่า
มาเลย <laughs> request มา request มา
ผมขอไลค์สัก100อะไรขอแชร์สักร้อย
อยากฟังเสียง อยากฟังเสียงว่าเพราะจากน้าตั้มอะไรเงี้ยเหรอ ตั้มทำยังไงวะ
เดี๋ยว
ขอขายของแป๊บนึงได้ไหมเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ได้
ขายของมัน ได้ตอนนี้ในสมาชิกในวงนะครับ ก็มีหลายคนที่ไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้วนะในช่วงโควิดนั่นนะก็มี ท็อฟฟี่ก็ไปทำจัฟฟี่ยวนนะฮะในเครือของจัฟฟี่ก็มี ผลิตภัณฑ์ หลายอย่าง นะครับก็ไปตามอุดหนุนในเพจได้นะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ของบ๊อบบี้3.50 บาท
เดี๋ยวสักครู่จะเข้ามา
โอ้ยแจนก๊อฟเราจะไปอยู่ จะให้เราไปอยู่ตะวันแดง <laughs> เขาปิด อย่าไปแย่งอาชีพเขา
<laughs> น้ำนะครับน้ำพริกของเดย์ทุกที่นะครับอันนี้ก็ไป search ได้เลยนะครับมีน้ำพริกหลากหลายนะฮะแล้วก็มี หมูอาบแดดนะครับของสเตทลอง search ได้เลย
เขาไปทำกันทุกคนเลยเนาะ
มีผมเนี่ยครับที่ยังไม่ได้ทำเลยครับ <laughs> แล้วก็มีน้องๆมีของน้องๆก็ มีน้ำนะครับ น้ำสมุนไพรของน้องสอง นะฮะอันนี้ก็ไปตามก็อันไหนที่เราโปรโมทได้แล้วก็จะโปรโมทให้ พี่ๆน้องๆในวงการนะครับ กุ้งย่าง ของแจ็คนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะ ใครที่อยากกินกุ้งอยากกินอะไรก็ไป search นะเราถือว่าเรา อุดหนุน
ใช่ใช่
พี่น้องด้วยกัน
ใช่ครับอาจารย์อยู่ได้
มาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
ขออนุญาตนะครับพอดี ผมน้องใหม่เลยแล้วก็ ไม่เคยเข้ามาแบบนี้ครับพี่
โอ้โหยินดีมากๆเลย
ผมเพิ่งขายนี่เสร็จครับพี่น้ำจิ้ม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ครับ
สุดยอดสุดยอด
ช่วงนี้ ไม่ได้ เพลงงานเพลงน้อยแล้วก็เลย มาหาอะไรเพิ่มเติมครับพี่ๆครับ
จริงๆเพราะว่าผมมั่นใจว่า ทำได้
ครับแต่ว่าถ้าให้จับกีตาร์ตอนนี้ผมว่าคอร์ดซีไปยังไงยังไม่รู้เลยครับตอนนี้
ได้
โอ้ ไม่จับ
ต้องถามไม่ถามนะน้อง
ผมอาจจะต้องขออนุญาตขอตัวไปแล้วนะครับพี่ทุกท่านครับแล้วก็ อย่างนี้ครับยุคนี้เป็นยุคโควิดสิ่งที่น้องจะขอพูดก็คือขอให้พี่ๆทุกคน รวยรอดปลอดภัยจากโควิดนะครับขอให้ทั้งตัวพี่ทุกคนแล้วก็ เพื่อนๆครอบครัวบริวารทั้งหมดนะครับไม่ติดโควิดเลยนะครับแล้วก็ขอให้งานของพี่ทุกคนจงสวนกระแสโควิดโควิดเขาไม่มีงานเขาไม่มีเงินกันขอให้พี่ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนี้จงมีงานมีเงินกันนะครับเฮงเฮงรวยๆพี่ น้องชายคนนี้ขออวยพรให้พี่ทุกคน เป็นแบบนี้เลย นะครับ
ติดแล้วครับโควิดติดแล้วครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
สาธุสาธุ
ติดไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ติดแล้วขอให้หายครับติดแล้วขอให้หายนะครับ
หายเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
โอเคโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับพี่ๆครับน้องขอตัว
เจอกันครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ และแน่นอนครับนี่ฮะคุณโก้นะสวัสดีครับคุณโก้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับทักทายกันวันนี้ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับชักชวนสมาชิกนะครับมาพูดคุยกันสุภเทียนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโก้สวัสดีครับ
คุณเทียนอยู่ประโคนชัยนะครับ อาจารย์สุนทรสวัสดีครับอาจารย์สุนทร
สวัสดีครับ
อาจารย์สุนทรนี่อยู่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเนินสง่า
ตัวนิคมนะครับแต่ก็ ไม่ถึงขนาดปทุมธานีตามที่ทางพี่ป้อมแจ้งมานะครับก็มีการแต่ผมเองผมก็สั่งของทางบ้าน นะครับที่สุพรรณนะครับทางบ้านของแอมนะครับส่งมาที่กรุงเทพก็ส่งได้เป็นปกติ ครับ ยังไม่มีเรื่องอะไรเปลี่ยนแปลงณเขตลาดกระบังนะครับพี่แต่ว่าเขตอื่นนี่ผมยังไม่ทราบเท่าไหร่ ครับ คุณพี่ป้อมขอบคุณพี่เทียนมากครับ
เช่นกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณโก้มากนะครับผม
รู้จักพี่ป้อมนี่ คืออาจารย์สมนึกอะเนาะเป็น
ครับ
อะไรกับพี่ป้อมนะ
คือเป็นก็เรียกเหมือนพ่อนะครับพ่อเพราะว่าอยู่กับท่านตั้งแต่
แกจะไปอยู่ในราชภัฏตลอดตั้งแต่โครงการมิยาซาวะเครื่องเสียง อยู่หอประชุมแกก็ไปวุ่นวายตลอดเลยเอ๊ะคนนี้เป็นใครทำไมมาวุ่นวายกัน เอกดนตรีตลอดนั่นคือจุดแรกที่รู้จักพี่ป้อมนกกระปูดซึ่งผมเป็นเอกดนตรีพี่ป้อมเกี่ยวกับจัดการเรื่องเสียงเรื่องอะไรในราชภัฏให้ นะครับก็เลยรู้จักกับพี่ป้อมมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมามีอะไรก็ปรึกษาหารือกันนะครับเมื่อก่อนแกอยู่ไอทีโซนนะครับผมอยากได้ความรู้อะไรก็ไปหาพี่ป้อมนกกระปูด อยากต่อสายแลนเป็นก็ไปหาพี่ป้อมนะครับ ก็มีช่วงหนึ่งที่ผมไปอยู่สระแก้วนะครับปี 4748 แรงบันดาลใจในการทำเครื่องเสียงนี่คือ ก็ใจรักอยู่แล้วล่ะ แต่เรื่องความรู้ไม่ต้องพูดถึงไม่มีหรอกครับก็ได้เว็บแรกคือเว็บของพี่ดุล MD House นะครับ ผมก็ยังติดต่อกับอาจารย์เปียกยังสมัครช่วยกันหารหัส MD House ลงทะเบียน MD House พันทาว .com ด้วยกันก็ศึกษาหาความรู้ตรงนั้นก็เป็นจุดประกายที่เรา อยากมีเครื่องเสียงทำเครื่องเสียงนะครับอยู่สระแก้ว พอย้ายมาอยู่ชุมพวงก็อยู่ใกล้อาจารย์เปียกละก็เห็นอาจารย์เปียก ก็ได้อาจารย์เปียกนี่แหละครับ ยืม power ยืมตู้ <laughs> ยืมอะไร
ดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีทุกท่านนะครับ ยินดี กับช่วงโควิดสุดยอด
เป็นไงพี่สบาย
ละเลย ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอนาน
คิดถึงนะครับทุกคน
ครับพี่
คิดถึงครับ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ครับอย่างนี้ครับพี่ ช่วงนี้ทำอะไรบ้างครับช่วงนี้
ผมนี่ ปัจจุบันก็อันนี้แหละก็คือว่าเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
มีครบทุกอย่างบ่อเลี้ยงปลา ปลูกผักอะไรสักประมาณนั้นทำไปเรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็น ระบบขนส่งก็ตอนนี้กำลัง จะไปวิ่งให้แฟลต หาดใหญ่นราธิวาส
งานมันเหนื่อย แต่พี่เปียกบอกน้องมันเหนื่อยแต่ว่าตัวเองไม่ยอมหยุดสักทีนะนี่ ตัวเองไม่ยอม ตัวเองไม่ยอม พี่เปียกนะครับให้กำลังใจตลอดนะครับเรื่องที่ผ่านมาต่างๆนะครับผมก็เจอมรสุมมาเยอะนะครับเจอมาเยอะก็ได้พี่เปียกนะครับพี่เปียกคอย ให้การดูแลมาตลอดนะครับรวมถึงพี่ป้อมนะครับพี่ป้อมก็มีงานมีอะไรก็โทรหาตลอดแต่ว่า ธรรมดาครับในช่วงของ งานจออย่างที่เข้าใจครับพอมีงานปุ๊บมันจะมีตรงกัน พอดีครับมันไม่รู้เป็นไรครับมันจะมีตรงกันตลอด
โควิดก็เงาๆนะฮะ
ครับ
ในส่วนนี้ผมก็ทำกิจกรรมกับเด็กๆทำเป็นช่อง YouTube เล็กๆซึ่ง ผมทำมา จะร่วม2 ปีแล้วแหละฮะแอบซุ่มทำเลย ช่องผมก็ เป็นช่องเกี่ยวกับบันเทิงดนตรีถ่ายตระเวนถ่ายคอนเสิร์ต
ครับ
ตามนี่แหละครับคอนเสิร์ต ไอ้แถวภาคอีสานคอนเสิร์ต